สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม วันนี้เราวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับสองห้าหกเนาะวันนี้เรามาติดรถ ZOOMERX สีขาวเนาะ ไมล์รถอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ มาติดหน้าร้านผมเลยเนาะติดตอนกลางคืนเนาะ ป้ายทะเบียนยังไม่ได้นะครับ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาจะใช้เหล็กแหลมๆเนี่ยครับแทงที่รูกุญแจ บิดรูกุญแจเลยพังดังนั้นเขาได้ทำที่ปิดรูกุญแจไว้ แต่ตอนนี้ถึงทำที่ปิดรูกุญแจมาโจรก็ไม่เหล็กไปเองเปิดรูนี้ได้หมดก็ขโมยได้หมดแล้วเนาะตอนนี้ไม่มีทางแก้ได้ละ ขโมยผมกดล็อกสองครั้งนะครับผมกดล็อกให้ดูนะครับ ตึกตึกถ้าใครมาโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านเลยการขโมยทั่วไปจะร้องเนาะจะรบกวนชาวบ้าน การขโมยผมมันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจเข้าไปแทงปุ๊บบิด รถจะร้องนะครับจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็จะไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยเรากันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะอ่า เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับกดปุ่มไฟฟ้าที่รีโมทกดสองครั้งนะครับหนึ่งสอง รถติดเลยนะครับอ่า ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรนะครับใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเราไปลืมล็อกรถเขาสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเราไปเนาะให้เรากดปุ่มล็อกนะครับ รถจะดับเองแต่รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ภายในสิบวินะผมกดปุ่มล็อกดู รถดับนะครับไฟเลี้ยวออก บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก เว็บอ่านการขโมยผมเว็บไซต์ผมนะครับเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม นะครับพิมพ์ภาษาไทยไปเลยเนาะก็หรือว่าใครเล่น Facebook ก็ search คำว่าร้านกันขโมยรถเนาะ การขโมยราคา พันสองร้อย นะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับก็ ราคาก็ถือว่าคุณภาพถือว่าค่อนข้างใช้ได้เนาะก็ใครอยากติดตั้งก็ลอง search ดูนะครับใน Google ก็ได้กันขโมยรถเงี้ยเนาะ ก็ขายส่งทั่วประเทศเนาะส่งเก็บเงินปลายทางเนาะพกงส่งของให้ก่อนเลยเนาะได้ของแล้วค่อยจ่ายเงินเนาะโอเคครับติดไปอีกคันครับวันนี้